ครับสวัสดีครับ สำหรับแฟน ติดตามนะ แฟนประจำแฟนพิเศษ อันนี้เด่นบน ศูนย์หกแปดเก้า เนี่ยศูนย์หกแปดเก้า ได้สองตัวก็แปดศูนย์แปดหก เก้าศูนย์เก้าหก แล้วก็วันนี้มาแจ้งเพิ่มเติมเลขล่างด้วยนะทุกคนทุกระดับนะ ข้างล่างนี่ในวงกลมนี้แล้วก็ตัวรองสิบสามชุด เน้นวงกลมแต่ว่ายังมีเพิ่มเติมมาอีกเนี่ยเด่นสิบล่างเพิ่มสองอีกตัวนึงนะ ก็ให้เล่นสองสามสองหกนะครับ ถ้าเกิดหนึ่งเจ็ดตัวเด่นมันหลุดไปนะ นี่ข้างบนนะหลักหน่วยบนน่าจะเอาศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์ก็ตามนี้ครับแปดศูนย์เก้าศูนย์ ได้แล้ว สามตัวสองเก้าศูนย์สองเก้าหก แล้วก็แปดศูนย์แปดหกนั่นครับ นี่ล่างหลักหน่วยล่างเอาสามกับหกนะถ้าเกิดเจ็ดหลุดนะ ก็จะได้เป็นสองสามสองหก ตามนี้นะครับโอเคแจ้งข่าวเพิ่มเติมครับสำหรับทุกระดับนะครับ